แซมเฟิร์นมิตซูแพร่ วันนี้จะเสนอรุ่น ไทรทัน Mega Cab แคปยกสูงเปิดได้ในรุ่น Mega Cab เกียร์ออโต้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ที่ออกแบบด้านหน้าแบบ Advanced Dynamic Shield Design Concept ที่เน้นเรื่องความแข็งแรงปลอดภัย พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ พร้อมกับไฟท้ายขนาดใหญ่ ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย และช่วงล่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ หก สปีด พวงมาลัยแบบ สี่ ก้าน แบบมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอ ดี วี ดี บลูทูธ รองรับ Android Auto แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ครับ และในรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ เค โอ เอส กุญแจอัจฉริยะที่จะช่วยให้คุณลูกค้าง่ายดายต่อการใช้งาน สนใจรายละเอียดพร้อมกับทดสอบขับ โปรที่แรงและคุ้มที่สุดในขณะนี้ติดต่อแซมเฟิร์นมิตซูแพร่